สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ เพราะหนูไปทำงานมาตอนบ่าย แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือมันเตะ ตีสามนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็วันนี้เตะพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทุกๆคู่ในเวลาตีสาม ในรอบลีกเฟส ก็ คู่ที่ มีผลจริงๆจัง นะครับ ถ้าให้มีผลจริงจังน่าจะเป็นคู่นาโปลี นะครับ นาโปลีกับเชลซี อันเนี้ย น่าดูมากๆนะครับผม แล้วก็แน่นอนแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องดูลิเวอร์พูลนะฮะ พบกับคาราบัก อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ที่พลาดไม่ได้หนูเชื่อว่าน่าจะสนุกนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเล่นที่สตาเดอแพง พบกับ สาริกาดงนิวคาสเซิล นะฮะ แล้วก็จะมีอาร์เซนอล อาร์เซนอลนี่ ลอยลำนะฮะ อ่าบาร์เซโลนาพบกับโคเปนเฮเกนคือจะบอกว่า มันมีผลค่อนข้างจะเกือบทุกคู่เลยนะคืนนี้น่าดูใครเป็นแฟนทีมไหน บอกเลยว่าควรจะจับตาดูทีมที่คุณรัก เพราะว่า อ่ะมาดูอันดับตารางคะแนนตรงนี้หนึ่ง นะครับ อาร์เซนอลอันดับหนึ่งเข้าแน่นอนนะครับบาเยิร์นมิวนิกเข้าแน่นอนนะฮะน่าจะหนึ่งในแปดการันตีหนึ่งในแปด นะครับ มาดริดนี่ไม่ชัวร์ นะครับ หนึ่งในแปดนี่ก็น่าก็น่าจะชัวร์นะสิบห้า อ่าสิบเอ็ด ลูกก็ยังไม่ชัวร์นะ คือมีแค่สองทีมที่ชัวร์ๆนะฮะนั่นก็คืออาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ บอกก่อนว่า ทุกๆตำแหน่งนะครับมีผลอันดับแรกเลยใครชนะนะครับ ได้เงินเยอะมากถ้วยนี้นะครับถ้าเสมอแบ่งกันนะครับถ้าแพ้ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตกรอบไปแล้วหรือว่าคุณจะยังไม่ได้ตกรอบนะครับชัยชนะมีผลมากเงินเข้าสโมสร นะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกว่าอันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยมันยังไม่ชัวร์นะครับ มาดริดลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงนิวคาสเซิลเชลซี นะครับยังไม่ชัวร์ว่าตอนเนี้ยถ้าตัดตอนเนี้ยเข้าเลยแต่ว่ามันนี่เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ เอ่อมาพูดถึง ทีมที่ไม่น่าจะไม่น่าจะผ่านแล้วนะครับคือ เขาเอาแค่ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้น มันมีแค่สี่ทีมเท่านั้นที่ตกรอบไปแล้วนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นะครับสลาเวียปาร์คเบียริวแล้วก็ อะไรเนี่ย ไกรัต อันมาทิ ที่จะต้องเจอ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ อ่ะอันนั้นคือ หนูว่าเป็นแฟนทีมไหนนะฮะก็ติดตามเชียร์ได้นะครับตามรุ้นตามเชียร์เท่าที่คุณ ทีมที่คุณชื่นชอบมาพูดถึงลิเวอร์พูลดีกว่าคืนนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเองเท่านั้น นะครับเสมอไม่แน่แต่ถ้าชนะหนึ่งในแปดแน่นอน นะครับหนึ่งในแปดมันดียังไงหนึ่งในแปดคุณจะเข้าไปรอรอบสิบหกที่อ่าเข้าไปเจอสิบหก สิบหกทีมสุดท้ายเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเขาจะเอาอันดับเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ย นะไปเตะกัน แล้วก็ หนึ่งในสี่สำคัญ นะครับหนึ่งในสี่สำคัญมีความสำคัญยังไงก็คือถ้าหนึ่งถึงสี่คุณจะได้เตะรอบสิบหกทีมสุดท้าย ในบ้านเนี่ยเป็นนัดที่สองซึ่งมีผล นัดแรกคุณอาจจะไปเสมออาจจะไปแพ้มาพอนัดที่สองเล่นในบ้านมันมีผลเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่เราได้ดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เล่นนัดที่สองในบ้านน่าจะทำผลงานได้ดี อ่ะ เราจะมาว่ากันถึงลิเวอร์พูลว่า จะยังไงนะฮะเจอกับคาราบัก เก่งก่อนเกมวันนี้นะฮะเจอกับคาราบัก พูดตรงๆนะคาราบักก็ไม่ใช่ว่าบอลไม่มีตีนก็ก็ เขาก็เก่งในระดับหนึ่งของเขาแหละแต่เพียงแต่ว่าด้วยชื่อชั้นนะครับด้วย ตัวผู้เล่นหนูเชื่อว่าอาจจะสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้แต่ก็ กับลิเวอร์พูลไม่มีอะไรคำว่าแน่นอนในฤดูกาลนี้ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนบางคนบอกว่าขนาดเมียแน่ๆบางครั้งมันก็ไม่ให้กูนอนแฮ่ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ดตัวจริงที่น่าจะ ถูกจัดลงไปนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะยังไม่ได้กลับมานะครับ ก็มีมี ข่าว นะฮะสีดำ นะครับคุณพ่อ ของเขานะครับก็ ผู้สาวตัว เดี๋ยวต้องรีบไปนอนนะเพื่อจะตื่นมาดูบอล ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็กขวาเจเรมี่ฟริมปง เซนเตอร์ตรงกลางนะฮะสองตัวน่าจะเป็นวาตารุเอนโดจับคู่กับ เวอร์จิลฟันได กลาง หนูเชื่อว่า น่าจะส่งอเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับ จับคู่กับไรอันแกฟเฟนแบก นะครับสล็อต มักไม่ค่อยคือถ้าเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมักจะไม่ค่อย rotation เอาเด็กลง นะครับ ส่วน เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นระบบอ่าสี่สองสองสองหรือเปล่าแต่ว่าอ่ะ แนวรุกก็จะมี โมเมดซาร่าแน่นอนต้องได้ลง โซบอสไลอ่า ได้ลงนะครับฟอเรนเวียต อ่า เอกิติเก้ หนูเชื่อว่าอ่า ใครกัน โมเมดซาร่าซ้าย อ่าฝั่งขวา อ่า กักโปจะได้ลงไหมอ่ะ หรือจะเป็นกักโปก่อนเอกิติเก้เอกิติเก้เหอะเนาะ เออกักโปพักก่อน ขวาเป็นซาร่า นะครับ อ่า ตรงกลางน่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลนะฮะกลางรุก ซ้ายอาจจะเป็นเอกิติเก้ เนี่ยหนูว่าสี่สองต่อคือมันจะมีสี่ตัวนี่แหละนะครับซาร่าฟอเรนเวียตโซบอสไลแล้วก็เอกิติเก้ เห็นไหมฮะ อืมก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะยืนตำแหน่งไหนแล้วก็จะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนเล่นในแอนฟิลด์นะครับ พูดกันตรงนี้ซะก่อนเลยนะฮะถ้าไม่ประมาทไม่เลินเล่อแต่ว่าเวลาเจอกับทีมแบบเนี้ย ผู้เล่นลิเวอร์พูลมักจะชอบโชว์เก๋า คือ ประมาทเลินเล่อ อ่า คือถ้าไม่ประมาท ไม่โชว์เก๋าไม่ไป act art smart dog หนูเชื่อว่าน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการ นะครับ ก็ถ้าจะให้ฟันธงลงสกอร์หนูเชื่อว่า ถ้ามาถึงขนาดนี้ ทำมาถึงขนาดนี้ แล้วนัดสุดท้ายเจอคาราบัก ในบ้านในแอนฟิลด์แล้วถ้ามึงไม่ติดหนึ่งในคือคือ มึงไม่ต้องสนใจใคร ขอแค่ชนะ ไม่ต้องไปสนใจใครว่าจะไล่มาเนี่ยถ้าถ้าชนะหนึ่งในสี่แน่นอนการันตี เข้าไปรอรอบสิบหกทีมสุดท้ายและ เล่นในบ้านตัวเองนัดที่สอง เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ฟันธงลงสกอร์ นะครับ หนูเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้ผลการแข่งขัน ที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มา หลังเกมมาดูกันว่าเกมการแข่งขันจะเป็นยังไงแต่คืนนี้รับประกันว่าต้องดู พลาดไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นอย่างที่หนูพูดหรือเปล่านะครับคาราบัก เขายังมีโอกาสเข้ารอบ เขาไม่ได้มาอุด เชื่อเถอะเขาก็ต้องเปิดเกมเปิดเกมแรก หรือไม่ก็อาจจะรับเหนียวแน่นและโต้กลับฉับไว ก็ลองมาดูกันว่าผลการแข่งขันจะได้อย่างที่แฟนลิเวอร์พูลต้องการหรือเปล่านะฮะอย่าลืมนะครับขอบคุณมากๆสำหรับคำชมใน <coughs> ในคลิปที่หนู ชมแมนยู อันนี้พูดจากหัวใจนะว่าหนูเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จริงแต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราเป็นคนดูบอล แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยู ใครดีเราก็ต้องบอกว่าดีใช่ป่ะ คือเขาเล่นดีแล้วเราจะบอกว่าอ๋อฟลุกไม่มันก็ดูอคติเกินไปมันดูแบบว่าเชียร์ทีมตัวเองรักโดยแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่ได้ รู้สี่รู้แปดไม่ได้สนโลกภายนอกว่าเขาจะเก่งขนาดไหนเขาจะเล่นดี คือถ้าเราอยากให้คน ถ้าเราอยากให้ให้ได้รับเกียรติเราควรให้เกียรติคนอื่นก่อนเพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าการที่หนูชมแมนยูออกมาจากหัวใจจริงๆไม่ได้มีการประชดไม่ได้มีการเย้ยหยันไม่ได้มีการจิกกัดถากถางอะไรใดๆทั้งสิ้นชมมาจากหัวใจจริงๆอันนี้ก็คือเขาเขาเล่นดีเขาเก่งก็ต้องบอกเขาเก่งนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะสำหรับแฟนๆแมนยูที่กด subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้นะครับกราบขอบคุณก็อย่าลืมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าพลาดมาเราก็มีแหย่มีหยอกมีล้อ ถูกไหมเออแต่ว่าอันไหนมันเล่นดีจริงๆมันก็ต้องบอกว่าเล่นดี ก็ตามนั้นหนูเป็นคนแบบนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีนะแฟนบอลต่างๆนานามาจิกมากัดมาแซวแฟนบอลตัวยงเลสเตอร์ นู่นนี่นั่นสไตล์เหมือนคนนู้นคนนี้ก็เอาที่สบายใจนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ support แล้วก็หลายๆคนเข้าใจในสิ่งที่หนูอยากจะสื่อคือหนูดูบอลด้วย passion นะครับถ้าอยากได้ข้อมูลเชิงลึกถ้าอยากได้อะไรหนูเชื่อว่าพี่ๆหาเสพกันได้อยู่แล้ว นะครับเยอะแยะ นะครับ แต่ถ้าอยาก ฟังทัศนคติของหนูในการดูบอลแบบมี passion ก็มาฟังได้มาติดตามมาได้ขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ บุยๆ